เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตตัวของ Chatbot กันนะครับ เราจะมาสร้างระบบที่เรียกว่า Human HandOff เข้ามาใน Chatbot ของเรา ก่อนหน้านี้นะครับที่เราสร้างตัวของ LineOA Chatbot นะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ เป็นแบบพื้นฐานนะฮะเป็นแบบ general เนาะก็คือถ้าเกิดเราจะเริ่มต้นทำแชทบอทนะครับกับ Line หรือว่า Messenger ก็ตามนะมันหน้าตามันเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะมีstep ขั้นตอนเนี่ยที่คล้ายๆกันนะฮะ ทีนี้เวลาที่เราทำงานกับ Line ใช่ไหมครับ เวลาที่มีลูกค้า แชทเข้ามานะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราอยากที่จะ เปลี่ยนนะครับจาก AI เนี่ยที่กำลังตอบให้เราเนี่ยไปเป็นแอดมินหรือว่าเป็นตัวเราเองที่ตอบนะครับ วิธีการของผมเนี่ยก็จะใช้วิธีการ เรียกว่าไปเปลี่ยนนะฮะไปเปลี่ยนสถานะนะครับที่อยู่ใน ตัวของชีตนะครับ Google Sheet เราจะเก็บพวก User ID Display Name นะครับ ภาพนะครับภาพโปรไฟล์ของเขา แล้วก็เรื่องของเวลานะครับล่าสุดในการที่เขาเนี่ยเข้ามาทัก เพื่อที่จะเราจะได้รู้ว่าคนไหนนะครับที่กำลังคุยอยู่นะครับล่าสุดนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับเป็น status นะ normal เนี่ยก็จะคือให้ AI เนี่ยพูดนะครับ AI ตอบ ถ้าเกิดเป็น hand off ก็จะเป็นแอดมินหรือว่าเป็นคนนะครับเข้าไปคุยนะฮะก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูครับว่าการทำงานของมันเป็นยังไงนะฮะ จาก workflow เดิมของเราที่เรามีนะครับ เราจะทำการนะครับ 2 ตัวนี้นะฮะเราจะทำการคั่นนะครับ คั่น ด้วย ระบบที่เราจะเรียกว่าทำ human handoff หรือว่าทำให้มีการตรวจสอบนะครับว่าจะให้คนเข้ามาตอบในส่วนไหนนะครับ หน้าตาในการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ทำแบบเริ่มต้นจากศูนย์ให้พวกเราดูนะฮะ พวกเราสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันทำงานยังไงนะฮะ เห็นไหมครับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดเราสังเกตจากตัวด้านล่างนะครับ 2 ตัวด้านล่างตรงเนี้ยเหมือนเดิมเลยนะครับ2 node ด้านล่างเนี่ยเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่ตอบแชทนะครับที่เป็นกล่อง AI agent เนี่ยก็เหมือนกันเห็นไหมฮะเป็นส่วนนี้นะครับก็คือส่วนนี้นะฮะเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า เรามีกระบวนการเพิ่มเติมนะครับระหว่างทางนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ให้พวกเรานะครับสามารถที่จะ เซฟนะครับตัวนี้เนี่ยเข้ามาได้เลยนะฮะสามารถที่จะกด 3 จุด แล้วก็ import from file เข้ามาได้เลยจากในกลุ่มที่ผมให้ดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้พอได้มาแล้วนะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเชื่อมต่อกับตัวของชีตใช่ไหมครับ ตัวชีตสามารถจะ duplicate นะครับตัวนี้ไปได้เลยนะ ตัวนี้ที่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมี user ID นะครับ ตัวนี้จะเป็น user ID ที่ได้จาก Line นะฮะ เวลาที่มีใครทักเข้ามาเนี่ย เราจะเก็บ user ID ของเขาไว้นะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ย display name ก็คือชื่อที่เขาใช้ในการ display ตัวของ Line ว่าตอนนั้นเขาตั้งชื่อว่าอะไร ซึ่งโอเคมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรฮะ เพราะว่าเราต้องการแค่จะมาดูว่าบางทีเนี่ยเราตามหา ตามหาว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนเนี่ยบางทีเราก็ไล่ดูจากชื่อนะครับ อันที่ 2 ก็เป็น status นะครับว่าจะให้คนตอบหรือว่าจะให้ AI ตอบอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ Profile Image ตัวนี้จะเป็นลิงก์นะฮะเป็น URL ของ Image Profile เล็กๆนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะรู้ว่าใครกำลังพูดกับเรานะคนไหนอะไรแบบนี้นะครับ บางทีเราจำจากรูปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากนะครับ เวลาที่เราเอาตัวของชีตตัวนี้ไปทำใน AppSheet นะครับ ซึ่งเดี๋ยว AppSheet เนี่ยผมจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะ set up AppSheet ยังไงนะครับ เวลาที่ถ้าเกิดเราเอาไปใช้งานจริงนะฮะเอาไปให้แอดมินใช้หรืออะไรแบบเนี้ยเวลาที่เราจะปรับเปลี่ยน ตัวของให้ AI ตอบ หรือว่าจะ hand off ให้คนตอบเนี่ยเราสามารถที่จะกดผ่าน AppSheet ในโทรศัพท์ได้เลย ซึ่งมันสะดวกกว่ามากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาแบบนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ time log นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเวลาล่าสุดนะครับที่ user คนนั้นทักเข้ามานะฮะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับ กลับมาที่ workflow ของเรานะฮะ เชื่อมนะครับตัวของ LineOA นะ แล้วก็ set up ตามผม เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าในกรณีที่มี message เข้ามาใช่ไหมครับ มี message เข้ามานะ เราก็จะมีเรื่องของ reply token ใช่ไหมครับ message text แล้วก็มี user ID ที่จะเอาไปใช้กับ memory เพื่อที่จะจำได้ว่าใครกำลังคุยกับเราอยู่นะครับ จากนั้นนะฮะก็เข้ามาเช็คก่อนนะครับว่าเช็ค user ID นะฮะว่า user ID เนี่ยมีหรือยังนะครับในนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ เช็คว่ามีหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็น code node นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่มีนะฮะก็ให้ทำการนะครับ add เข้ามานะครับ อันนี้เป็นเช็คอยู่ในขั้นตอนเช็คนะครับ ดึงค่ามาก่อนนะฮะ เสร็จแล้วก็มาเช็คนะครับว่ามีค่า user ID หรือยัง ถ้ายังไม่มีนะครับ ให้วิ่งลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มา get display name ด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับเขาจะเอา display name จากในตัวของ Line เนี่ยเอามาใส่ไว้ให้เราด้วยในตัวของชีตนะครับ display name นะฮะ แล้วก็ user ID ด้วยนะฮะ ระบบตามระบบจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะ add user ID ลงชีตเป็นการอัปเดตนะ เป็นการอัปเดต ตัวนี้ก็จะอัปเดตแบบนี้เลยนะครับ มีอัปเดตอะไรบ้าง อัปเดต user ID display name ที่เราได้จาก node ก่อนหน้านะครับ แล้วก็มี profile image นะทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะทำการอัปเดตตรงนี้ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ที่เขาทักเราเข้ามานะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดเขาเคยทักเข้ามาแล้ว แล้วมีข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วนะครับในชีตของเรา เวลาที่เขาเข้ามาคุยอีก มันจะไม่ผ่านตรงนี้ครับ ผมขยายนะ มันจะไม่ตกลงมาที่ขาด้านล่างนะครับ ขาด้านล่างเนี่ยเฉพาะคนที่ไม่มี user ID เท่านั้น คนที่ทักมาครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ด้านบน true นะครับ ก็คือหมายถึงว่ามีค่าตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะให้วิ่งมาที่เช็ค hand off ได้เลยนะครับ เช็ค hand off ตรงนี้ได้เลยว่า ถ้าเกิดมี user ID อยู่แล้ว ลองมาเช็คดูซิว่าการตั้งค่า status ตอนนี้เนี่ยเป็นอะไร ให้คนตอบหรือว่าให้ AI ตอบนะฮะ ก็จะเข้ามาเช็คตรงนี้นะครับ หน้าที่เราเนี่ยก็คือเชื่อมต่อนะครับตัวของ Line นะครับให้ถูกนะ ถ้าเกิดพวกเรา duplicate ตัว Line ของตัวชีตของผมนะครับ ตัวนี้ไปใช้นะ ก็ มา duplicate เสร็จแล้วนะครับ copy เสร็จแล้วนะฮะให้มาเลือกให้ถูกนะ บางคนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรนะครับ ส่วนการทำงานพวกนี้นะครับ ก็เป็นการส่ง user ID เข้ามาตามนี้เลย ถ้าเกิดเราเรียนกันมาเนี่ย เราจะพอมองภาพออกนะครับ ว่ามันโยนตัวแปรเนี่ยกันยังไงนะฮะ อ่ะทีนี้มีเรื่องของ time ด้วยนะครับ time record หรือว่า time log ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับตรงนี้นิดนึงนะเพราะผมเปลี่ยนชื่อมัน อ่ะมันจะต้องมีการปรับ time log ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ อันนี้พอเราผมพอดีว่าผมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตัวของชีตนะครับ มันก็จะมีผลกระทบนิดหน่อย อ่ะโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ time log เดี๋ยวผมจะมาใส่ตรงนี้ให้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมีการสั่งให้ human hand off นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ AI ตอบนะฮะ มันก็จะมาหลุดที่ false ตรงนี้นะครับ จะมาขาตรงนี้คือไม่ทำอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น true ด้านบนนะครับ ก็จะวิ่งมาแล้วก็เข้ามาที่ AI agent ให้ AI เนี่ยไปทำการตอบคำถาม ก็เป็นเหมือนกับ workflow ที่เราเคยทำนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะฮะ จะสังเกตว่าตอนนี้มันจะมีnode ที่เป็น HTTP request นะครับ มีเครื่องหมายตกใจอยู่นะฮะ นั่นหมายความว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ตัวของ Line Developer ตัวที่เป็น Access Token นะครับ ให้เราทำการเชื่อม Access Token ก่อนนะครับ ในตัวของ Line OA ที่เราต้องการใช้ ผมจะทำการ Copy นะครับ Line Developer นะ อันนี้พวกเราคุ้นเคยกันดีแล้วล่ะ ถ้าเกิดใครที่ยังงงว่าตรงนี้มาได้ไงก็ต้องกลับไปดูวิดีโอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเรียนลัดนะ เดี๋ยวจะงงนะครับ ตัวนี้มันเป็น header auth ใช่ไหมครับ ให้เราเลือกเป็น bearer นะฮะ เป็น bearer auth นะฮะ เป็น bearer auth จำได้ใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราใส่ตัวนี้เนี่ย เราใส่ access token เราจะต้องใช้คำว่า bearer นำหน้านะครับ ให้พวกเรานะฮะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น bearer auth ซึ่งถ้าเกิดใครimport เข้าไปเสร็จแล้วตรงนี้เป็น none นะฮะ ตกเป็น none นะ ก็ให้กดทำการ generic credential type ก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาเลือก bearer auth ซึ่งส่วนใหญ่ตอนแรกที่เราเรียนกันมาเราจะใช้ header auth ซะเยอะใช่ไหมครับทีนี้เรามาลองดู bearer auth กันบ้างนะครับ เสร็จแล้วพอเลือก bearer auth นะฮะ ผมก็จะทำการ create new credential แบบนี้นะครับ ตั้งชื่อตรงนี้ก่อนนะฮะสำคัญนะครับ ตั้งชื่อนะว่ามันเป็น line OA account เสร็จแล้วทีนี้เราไม่ต้องพิมพ์คำว่า bearer แล้วนะ เราก็วางตัวของ channel access token ที่เราได้มาจาก Line Developer นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นกด save ครับพอกด save เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เรามี Line OA account เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาลองดูที่ HTTP request อีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมฮะ ตรงนี้นะครับเป็น generic credential type เนาะ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น bearer auth เสร็จแล้วทีนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมี Line OA account ที่เราเพิ่งทำเอาไว้เป็น credential เนี่ยให้เราเลือกได้เลยนะครับ อันนี้เราก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะใช้งานนะครับแบบนี้นะ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง ทีนี้นะครับเหมือนเดิมตัว webhook นะฮะ webhook เราลองมาดูครับว่า webhook ตัวนี้นะฮะที่ผมจะใช้ตัวนี้นะ ผมจะใช้แบบ Production เลยนะครับ แล้วลองดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ผมจะ Copy มาเลยนะฮะ webhook แล้วก็มาที่ Line Developer นะครับ แล้วก็ทำการ edit ตัวนี้เป็นตัวของ webhook นะครับ ลอง verify ดูฮะverify ไม่ผ่านเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ active ใช่ไหม เราไม่ได้ active ผม active ไปเลยนะครับ อันนี้คือจริงๆอ่ะเราควรที่จะทำแบบ test ก่อนนะ แต่ว่าผมคิดว่าเราทำกันมาหลายรอบแล้ว ถ้าเกิดใครยังงงก็ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะ เรื่องของ Line Chatbot นะครับ ทีนี้ผมจะ verify อีกทีหนึ่งมันควรจะ success แล้วล่ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันจะติดอยู่นิดนึงนะ ก็จะติดอยู่ตอนที่เราจะมี time record เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ค่า time record time log time log ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามา debug เอาก็ได้นะครับทีนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันควรที่จะทำงานได้ เราลองดูนะครับว่าจะทำงานยังไง ตอนนี้ในชีตของเราเนี่ยยังว่างๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้นะครับ ที่เราเรียนกันไป ถ้าเกิดใครที่เรียนรอบสดนะ เราก็จะได้เรียนตัวนี้กัน ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เรียนก็สามารถที่จะเรียนในคลิปวิดีโอได้นะครับ มีบทเรียนเรื่องของ LineOA Chatbot อยู่นะครับ ผมก็จะทำการทักทายนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูว่าจะทำงานได้ไหมนะฮะ สวัสดีครับเข้าไปนะอ้าวเพลงมาได้ไง สวัสดีครับนะครับ แล้วเราลองกลับมาดูฮะว่าตัว Line ของเรานะครับ มาที่ execution นะ โอเค มันติด error error อะไรนะครับ ลองกดดูนะครับ เช็ค exit เกิดอะไรขึ้น user ID ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้บั๊กไว้ให้เลยนะครับ พวกเราก็จะไม่ติดบั๊กตรงนี้นะ แต่อันนี้คือผมทำให้ดูเลยนะครับ ผมกดเข้ามาแก้บั๊กตัวนี้นะฮะเขาบอกว่า line 2 ใช่ไหม Data นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้นะฮะ user ID นะครับ ผมจะลองเอามาวางนี่ก่อน เหมือนไหม โอเค มันควรจะเป็นตัวนี้สินะ ใช่ไหมครับ โอเค ผมอาจจะเอามาแทนตัวนี้ ลอง test ดูซิโอเคได้ครับ อันนี้พวกเราไม่ต้องงงนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นโค้ดที่เราไม่จำเป็นต้องแตะก็ได้นะครับ ถ้าเกิดทำตาม workflow นี้นะครับ เอาไปใช้เนี่ย มันน่าจะใช้งานได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากที่จะรู้ว่า เอ้ยทำไมเราต้อง เปลี่ยนตรงนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ย ถ้าเกิดพวกเราเรียนกันมาเราจะเห็นนะครับว่าเวลาที่เรา จัดการพวกอักขระพิเศษเนี่ยกับตัว AI agent เวลา AI agent เนี่ยมันเอาเนื้อหาออกมาให้เรา แล้วมันมีพวกอักขระพิเศษเสร็จแล้วมันส่งต่อทำงาน JSON ไม่ได้จำได้ใช่ไหมฮะ ตัวนั้นน่ะเราเวลาที่เราเอากล่อง code node แบบเนี้ยนะครับมาใช้เราจำเป็นที่จะต้อง ลากนะครับลาก Data ของเราที่เราต้องการจัดการมาใส่ ตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะฮะถ้าเกิดใครงงอาจจะต้องย้อนกลับไปดูพื้นฐานนะครับในส่วนของการเรียนรู้พื้นฐานนะฮะเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ทำงานได้แล้วนะครับ ผมจะทำการเซฟอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ ปลด pin ก่อนนะครับเซฟนะฮะ ไปที่ execution เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองมา ดูกันอีกรอบนะครับว่า ทำงานยังไงนะฮะ โอเคนะครับ ลองดูนะครับ สวัสดีนะฮะ มันจะต้องมีตัวของ execution log ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราลองไปรอดูครับว่าจะติดอะไรไหม มันควรที่จะติดตรงเรื่องของ โอเค add user เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ตอนนี้เป็นชีตใช่ไหมครับ แล้วก็น่าจะมีค่าบางค่าที่มันผิด เดี๋ยวผมไป debug ให้ พวกเราก็ไม่จะไม่เจอตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราก็สามารถที่จะเซฟตัวที่มันพร้อมเนี่ยไปใช้งานได้ อันนี้คือผมแก้ให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า มีการเปลี่ยนชื่อนะ อัปเดตมันก็เลยค่าตัวนี้มาไหมมา ชื่อมานะครับ ชื่อ display name tom นะฮะ ชื่อตัวนี้มานะครับ แต่ว่า มีการอัปเดต เดี๋ยวผมจะทำการ refresh มันก็คือ time log นะครับ ชื่อไม่เหมือนกัน ชื่อไม่เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้เนี่ย add user ID นะครับเขาก็จะ add ทุกอย่างแล้วก็ status จะเป็น normal ก็คือโดยปกติเนี่ยก็จะให้ AI ตอบก่อนนะครับ ทีนี้เราลอง test step ดูนะครับ ผมกด test step มันควรที่จะอัปเดตได้ อ่ะอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ Line เรานะครับ user ID มาแล้วนะครับ display name มาแล้วนะฮะ แล้วก็ status เนี่ยก็เป็น normal นะฮะ ตัว normal ตัวนี้มันไม่เหมือนกันเหรอ อ๋อ มันเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้ไว้ให้นะครับ เป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก profile image นะครับ แล้วก็ time log time log ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะ time log เราจะมาใส่อีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ time record นะครับ time log อ่ะ ทีนี้ ผมจะทำการเซฟนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ลองให้มันส่งข้อมูลมาตรงนี้ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะแก้ time log ทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ time มาแล้วนะครับ จากในตัวของ time นี่น่าจะอยู่ที่ webhook นะครับ เอาไม่ไม่ไม่ time นี้น่าจะเป็นตัวนี้เลยครับ ผมจะใช้ expression time นะฮะ แล้วก็ เป็นตัวไหนนะ ปีกา ปีกา 2 ตัวฮะแล้วมันจะมีให้เราเลือกนี่ไง now ก็คือให้เขา record now เวลาไปเลยนะครับ ว่ามันเป็นเวลาไหนวันไหนนะครับ แล้วก็กด test app test step ก็ควรที่จะอัปเดตได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี time ขึ้นแหละเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ ผมจะทำการ save นะพวกเราไม่ต้องมาแก้ตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะดูตรงนี้เป็นตัวช่วยก็ดีนะครับ เป็นตัวช่วยก็ดีทีนี้เรามาดูที่ execution อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมจะทำการพูดคุยนะครับสวัสดี สวัสดีอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้น่าจะไม่ติดอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูยังติดอยู่นะครับ มาดูว่าติดอะไรนะฮะ โอเคนะครับ น่าจะมีเรื่องของเพราะว่ากล่องมันเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดผมทำไว้เสร็จเรียบร้อยพวกเราเอาไปใช้เนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ตรงนี้นะฮะ มันจะแก้ไป auto ละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปใช้แบบเฉพาะตัวของระบบ 2 ตัวด้านบนนะครับเนี่ย2ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแปะกับตัวที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องมาไล่เรื่องของตัวแปรนะครับ ให้มันถูกต้อง เพราะว่าตัวแปรเนี่ยแต่ละชื่อเวลาที่เราตั้งชื่อเนี่ยกล่องแต่ละตัวที่มันตั้งชื่อ ถ้าเกิดมันแตกต่างกัน มันก็จะทำให้ตัวแปรพวกนี้เปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยากอะไรฮะ ถ้าเกิดเราเรียนมาตั้งแต่พื้นฐานเนี่ยมันต้องทำได้ครับเดี๋ยวเรามาจัดการตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น message นะครับ message เราก็จะไปเอา message มานะครับ message มันเปลี่ยนนะฮะโอเคนะครับ ได้ละหนึ่งนะตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ test step ดูนะครับ น่าจะติดด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นตัวนี้ครับ เป็น simple memory นะ เดี๋ยวผมจะไปเอาค่ามา คือค่าจาก simple memory เนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับ เราจะใช้ค่าที่เป็น user ID ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแปะ user ID user ID อันนี้นี่นี่ผมจะแปะ user ID ตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะทำการคัดมานะ คือผมต้องการตัวแปรเฉยๆนะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่ตัวของ simple memory นะ เดิมมันเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ จริงๆอ่ะมันเปลี่ยนเนาะ มันจะยาวขึ้นนิดหน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีการเดินทางของตัวแปรนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของชื่อที่มันเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าตัวแปรเนี่ยเป็นตัวแปรเดิมแล้วครับ แต่ว่าอ้างอิงเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ตาม node ที่มันเปลี่ยนแปลงนะของจองนะครับอาทีนี้ save อีกสักรอบหนึ่งนะครับอ่ะมาจัดการกันดูฮะว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ผมก็จะสวัสดีครับรอตัวของ execution log นะครับ มาแล้วนะฮะถ้าเกิดมันยังติดอยู่ติดอะไรอีกเนี่ยโอเค ตอนสุดท้ายมันไม่สามารถที่จะ ตัวนี้มันเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนเห็นไหมครับ มันมีสีแดงนะ เดี๋ยวผมจะ debug อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดอย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดพวกเราเอาไปใช้นะครับ พวกเราเอาไปใช้เนี่ย มันสามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดยกไปทั้งยวงแบบนี้นะ เพราะว่ามันมีการไล่ตัวแปรเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว Reply นะครับไม่ใช่ตัวนี้เป็น reply token นะครับ เราจะต้องเอา reply token มาเนาะเพราะไม่งั้นเราก็มันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปตอบให้ใครนะครับ เสร็จแล้วตัวของ text เนี่ยโอเคแล้วล่ะ ถ้าเกิดผม test step ตรงนี้นะครับ มันก็ควรที่จะ มันมาทำงานใหม่เลยนะครับ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วมันก็จะส่งค่ามาตอบเรานะฮะสวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยหรือคุยกันได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่เราตั้ง prompt นะครับ อันนี้ก็เป็น prompt แบบสั้นๆ ที่ผมใส่เป็นตัวอย่างให้พวกเรานะครับ โอเค ตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ผมจะทำการ test อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้พวกเรามั่นใจว่ามันทำงานได้นะฮะโอเคนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ ครับ ผมชื่อทอมแมวแมวแมว อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูครับ ตอนมี execution ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าทำเสร็จนะครับ ถ้าทำเสร็จมันก็จะติ๊กถูกหมดให้เราเห็นนะครับ ว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ไม่เอาไม่เอาลูก เราก็มาดูนะฮะที่ตัวของแชทของเรา สวัสดีครับทอมยินดีที่ได้รู้จักมีอะไรที่อยากจะพูดคุยหรือสอบถามได้ไหมครับอ่ะทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยจะตั้งให้เขาไม่ตอบนะครับ เรามาที่นี่ฮะ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น hand off นะฮะเป็น hand off ผมอาจจะต้องเช็คตรงนี้นิดนึงเนาะ ว่า hand off ที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ นะครับโอเค normal เป็นตัวใหญ่เฉยๆนะฮะส่วนถ้าเกิดมันเป็น hand off เนี่ยค่าอื่นมันไม่เช็คอยู่แล้ว ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น hand off นะครับในตัวของชีตนะ ตัวนี้นะผมเปลี่ยนเป็น hand off Line มันควรจะไม่ตอบนะครับ แค่เปลี่ยนนะฮะแค่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมบอกว่า สนใจคอร์ส มันควรจะไม่ตอบนะ ถ้าตอบเนี่ยก็ต้องมาเช็คกันอีกที อ่ะทีนี้ผมจะดู execution ว่ามันทำงานยังไงมันไม่ตอบนะครับ มันไม่ตอบ เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ ดูจาก execute นะ วิ่งเข้ามาเช็ค ถ้าเกิดเป็น hand off ปุ๊บนะครับ มันเป็น false ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น normal ให้ AI ตอบ มันก็จะวิ่งเข้าไปทำงานตามปกติ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ตอบแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยจริง ๆ ก็ไม่ได้ยากนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะมันก็จะมีวิธีการที่เราเนี่ยจะหาไอเดียในการที่เราจะทำงานด้วย n8n automation นะครับ จัดการทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ไล่เลียงไปนะฮะไล่เลียงไปนะครับ อันนี้อยู่ที่ประสบการณ์ด้วย บางทีเนี่ยเรามีความสามารถในการที่จะรู้ว่าเออ node แต่ละ node เนี่ยมันทำงานยังไง เราจะทำอะไรได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสามารถที่จะใช้งานได้ดีกับไอเดีย หรือว่ากับงานที่เราเนี่ยคลุกคลีอยู่ใช่ไหมครับ อย่างของผมพวกสร้างวิดีโอสร้างเสียงอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะถนัด แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของการโต้ตอบลูกค้าเป็น marketing หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยผมก็อาจจะไม่เก่งนะครับ ถึงเรารู้ว่าระบบ automation เนี่ยมันทำงานได้ยังไงได้บ้าง แต่ว่าเรื่องของไอเดียเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องไปเรียนรู้ว่า มันมีงานแบบนี้อยู่นะครับ เราจะเอา AI เนี่ยไปทดแทนยังไงนะครับ อันเนี้ยก็คือแต่ละคนก็จะมีเรื่องของ ความเชี่ยวชาญแตกต่างกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอา n8n เนี่ยถ้าเกิดเราเรียนรู้วิธีการใช้งาน สามารถที่จะหยิบจับเอาไปประยุกต์ใช้กับงานที่เราทำอยู่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Human HandOff หรือว่าการเปลี่ยนให้คนหรือว่า AI เนี่ยตอบในแชทของเรานะครับ โอเคนะฮะ ถ้าเกิดติดคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปในส่วนของ session นี้นะ ผมจะมีเรื่องของการ set up AppSheet ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ